มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ
เรื่องของผมนะฮะไปดูพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ที่ประเทศจีนกัน
ค่ะ
อ๋อ
อืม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 
โดยทางกองทัพปลดแอกประชาชนจีนจัดขึ้นนะฮะเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ปีชัยชนะเหนือญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวสุนทรพจน์อยู่เหนือจัตุรัสเทียนอันเหมินก่อนที่ทหารมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นายจะเริ่มเดินสู่ถนนฉางอันตาม
โอ้โ
อืม
ด้วยทัพรถถังรถบรรทุกจรวดมิสไซล์และยุทโธปกรณ์อื่น
ห
มาพร้อม
ๆส่วนผู้นำชาติอื่นก็มีทั้งประธานาธิบดีรัสเซีย แล้วก็ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ รวมถึงผู้นำชาติอื่นๆ อันมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แต่ว่ามีที่น่าสังเกตนะฮะ ก็คือกลับไร้ละไร้ผู้นำมหาอำนาจชาติตะวันตกเข้ามาร่วมงาน
อืม ของไทยก็ไปนะครับก็
อืม อืมอืม
อ่า
คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะ
อืม
ใช่ครับ
ครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ใช่ฮะ
ได้ไปร่วม
อืม
อืมครับ
ครับ
ค่ะของนินิวค่ะไปดูเรื่องราวสุดทึ่งค่ะของเกษตรกรซึ่งเป็นแนวคิดของเกษตรกรค่ะ
อืม
ทำอะไรครับ
ไปดูกันค่ะ
อืม
แนวคิดนี้ค่ะเป็นของเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังจังหวัดกำแพงเพชรค่ะที่สามารถผ่าฝ่าภัยแล้งหลังฝนทิ้งช่วงมาได้สำเร็จ
อืม
ด้วยวิธีอะไรรู้ไหมคะด้วยวิธีการลงทุนกู้เงินทำระบบน้ำหยดทั่วไร่
อืม โอ้โห
น้ำหยดทั่วไร่
ใช่ก่อนใช้ผ้าใบผืนเดียวเนี่ยปูรองพื้นรถหกล้อ
อืม
อืม
ขนนำขนน้ำเนี่ยมาต่อเข้ากับระบบน้ำหยด แปลงมันจนเขียวชอุ่ม
อ
อ๋อก็คือรถเหมือน
ื ม
อ๋อ
ติ้งติ้งติ้งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
ด้านผลผลิตค่ะคาดว่าปีนี้เนี่ยมันสำปะหลังที่เจริญเติบโตดีจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเจ็ดตันต่อไร่เลยนะ
อืม
สร้างรายได้รวมกว่าล้านบาทอย่างแน่นอน
อืม อื
ซึ่งเขาคาด
ก็เป็นไอเดียดี
ม
กันว่า
นะ
อ๋อ
เห็นว่านี่ในข่าวเนี่ยนะฮะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาดูเลยนะ
โอ้โห ลงพื้นที่ไปดูแล้วก็ทึ่งกัน
เออ
เออ
ไปเลยกับแนวคิดนี้นะคะ
มาดูเผลอๆจะเอาไปให้เกษตรกรได้ใช้กันเพราะมันเป็นการประหยัด
เออ
ใช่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 
น้ำไง
ถูก
เออปกติแล้วรดน้ำก็ทีเดียวก็หายไปอันนี้ก็
เออเออ เปลืองมากเออ
ใช่
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆหยด
เออ
ดื่มอ่า
เออ
ค่ะ
ใช่ครับของผมเนี่ยวันนี้คุณรู้หรือไม่ครับเป็นวันเกิดของคนสำคัญ
หึ
ใครอะ
ใครอ่ะ
ของสิ่งสำคัญเลยนะก็คือ
คะ
อืม
โดราเอมอน
อ๋อ
โดราเอมอน
ใช่วันนี้ครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นนักพากย์เป็น
เมื่อวานนักพากย์ไปแล้วค่ะ
เออ
นักพากย์ซูเนโอะวันนี้เป็นเรื่องของโดราเอมอน
เออเออเออ
โอ้โห
ครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดนะ ครับ
Happy Birthday นะคะโดราเอมอน
ครับผมนะฮะแต่ก็มีเรื่องราวที่คนที่รักโดราเอมอนนะฮะอาจจะรับกันได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ
เออ
อืม
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามีแฟนการ์ตูนชาวจีนครับเขาวาดรูปโดราเอมอนในรูปแบบอื่นครับ
เออ เออ
รูปแบบไหน
ก็มีการไปปรับเปลี่ยนโฉมครับจากโดราเอมอนเนี่ยที่การ์ตูนน่ารักสดใสเนี่ยกลายเป็นโดราเอมอนฉบับโจรฮะ
เออ เออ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 
ฮะ
เป็นโจรเลยเหรอคะ
ฉบับโจร
เออโดยตัดแต่งภาพตัวละครอย่างโนบิตะใจแอนซูเนโอะเนี่ยให้เป็นตัวละครในเกม
เออเออ
จี ที เอ
อื
ที่
ไอ้เกมที่
ม
ดังๆ
เป็นแก๊งขโมยรถ
เกมใช่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
เป็นอาชญากรรมกันไป
โอ้โหแล้วมีอาวุธปืนเต็มไปหมดเลย
โอ้ตายแล้ว
ขณะที่สาวน้อยเรียบร้อยอย่างชิซุกะนะครับ
อืม
ตกเป็นอะไรคะ
ก็ถูกแปลงให้เป็นโจรสาวในชุดบิกินี่
อ
โอ้ my
นะ
ื
god
ถูกใจโกจับไปด้วยอ่า
ม
ส่วนโดราเอมอนครับถูกแปลงกลายเป็นแมวสุดโหดร้ายครับอ่
เอ
อื
าด้านผู้จัดทำเนี่ย
อ
ม
ระบุว่า ทำเพื่อความสนุกสนานเฉยๆไม่ได้มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใด
อืมอืม
เออ
ก็เลยเห็น
อืม
ในรูปแบบ
แบบ
ที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
แปลกๆจริงๆจริงๆในวงการด้านมืดมันก็จะมีอะไรที่ประหลาดกว่านี้นะ
ถูก
แต่ว่าอันนี้ก็แค่แค่นี้คนที่แบบว่ารักโดราเอมอนมากๆอาจจะมีความรู้สึก
<sighs> โอ้
ความน่ารักหายไปหมด
เออความน่ารักหาย
เคือง
เออแล้วแล้วถ้าคิตตี้ถูกมันทำบ้างอาจจะ
ไปอาจจะเคืองประมาณนี้
นั่นแหละสิ
โกรธไหม คิตตี้ฉบับโจร
ผมก็ อ๋อผมก็เคยเห็น
เออ
โกรธไหมก็จริงดิ
นะผมก็เฉยๆ
อ๋อเหรอ
เออรู้สึก
อืม
อ๋อเหรอ
เฉยๆนะฮะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนไปบางคนอาจจะเห็นคิตตี้ในบทบาทอื่นซึ่ง
อืม
อ่า
ผมว่า ก็เฉยๆนะ
โอเค
อืม
อืม
ค่ะ
ว่ากันไปอะฮะ มาเรื่องต่อไปนะฮะ เมื่อกี้เรื่องการ์ตูนแล้วใช่ไหมฮะเอาเรื่องเกมกันบ้าง
จ้ะ อืม
มา
เกมนะฮะอื
ใช่ครับ มาดูคนที่เล่นเกมจนได้ดิบได้ดีกัน
ม อ่ามีด้วย
อืม
ส่วน
เหรอฮะ
มีด้วยครับ มีครับไปดูกันเลยฮะ
อืมอืมอืม ค่ะ
เมื่อคุณจตุขอไปครับ จตุพรรักไทยเจริญชีพนะฮะ นักศึกษาคณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุม ซึ่งเป็นผู้ชื่นชอบเกมมาตั้งแต่เด็กๆ และฝันว่าจะเป็นผู้สร้างเกม บัดนี้ทำได้สำเร็จกับเกมที่มีชื่อว่า เอ่อ The Hospital หนึ่งศูนย์ B Rose วี อาร์ Game นะฮะ ซึ่งเขาไม่ได้มองว่าเป็นความโชคดีที่มีคนต่างประเทศแคสเกม แต่มันคือการขวนขวายและประสบการณ์ ถ้ามัวแต่รอโชคก็คงไม่ได้มาจนถึงจุดนี้ ทั้งหมดนี้หาอ่านได้ในเล่นเกมจนได้ดี จตุพรรักไทยเจริญชีพนักศึกษาผู้ส่งเกมไทยดังไกลข้ามประเทศ
อืม
อื้อหือ
อืมต้องตามไปอ่านนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็น เป็นความน่าชื่นชมของคนไทยนะฮะเนี่ย
อ่า
ครับ
เกมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสมัยยุคเราเด็กๆนะฮะพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าโอ๊ยเป็นเรื่องไร้
อืม
ไร้
สาระ
อื
สาระ
แต่ดูนะครับยุคนี้เนี่ย
ม
เออเออ
ไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไปอาจจะเป็นเรื่องทำเงินได้ด้วยนะครับ
เออครับ
แค่คิดแล้วก็ต่อยอดเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
นะคะของนี้นิวค่ะปิดท้ายกันที่ห้าสาวสวยโกงอายุ
โกงอายุ
หืม
หรือพูดง่ายๆคือสวนทางสังขารของเธอนั่นแหละ
โกงอายุเลยเหรอ อ๋อเหรอ
ฮะ
อ๋อไปดูกันค่ะว่าจะมีใครบ้างค่ะ
เออ ครับ
เริ่มกันที่คนนี้เลยค่ะนางเอกสาววัย ยี่สิบสี่ อย่างแพตตี้อังสุมารินค่ะที่
อ
อืม
ืม
หน้าตาเนี่ยยังดูไร้เดียงสาเท่ากับนักแสดงรุ่นน้องได้อย่างดี
เออจริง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 
จริง
ถัดมากับอดีตเน็ตไอดอลสาวค่ะเตอร์จรินพรค่ะที่ตอนนี้ถึงจะวัยเบญจเพสแล้วแต่ก็ยังดูหน้าเด็กอยู่
อืม อ๋อ
เออ
ต่อกันที่นักร้องสาววงซาซ่าค่ะพิมมาดา
เออ ฮะ
อืมโอ้ยคนนี้ผมก็ชอบ
พิมพิมมาดา ใช่ไหมฮะนิวก็ชอบค่ะที่ยังดูน่ารักน่าชังแม้วัยจะปาเข้าไปถึง
แก่มากแล้ว อื ม
สามสิบห้า แล้วก็ตาม
โอ้โห
ตามมาด้วยไฮโซสาวคนสวยคนนี้เป็นไอดอลนี่เลยค่ะคุณเก
อืม
ใครครับ
รซมหาดำรงกุลค่ะ
โอ้โห
โอ้ยคนนี้ก็สวยนะ
ใช่ค่ะดูใบหน้าและหุ่นของเธอเนี่ยโอ้โหราวกับไม่ใช่สาววัย สี่สิบหก เลยทีเดียว
อืม
เออ
นะคะและคนสุดท้ายค่ะคนนี้แจ่มไม่แพ้กันค่ะกับมาดามแป้งค่ะนวลพันธ์ผู้บริหารวัย สี่สิบเก้าที่ยังดูสาวไม่สร่างกันเลยทีเดียว
เออ อืม
อันนี้จริงครับเพราะว่า
เธอบอกเคล็ดลับว่าต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ
เห
เฮ้ย
แอบอ่าน
รอ
เหรอ
เขากินน้ำ
น้ำน้ำเปล่าอะนะ
น้ำเปล่านี่แหละค่ะน้ำบริสุทธิ์นี่
อื
เออ
แหละค่ะ
ดีดีดีน้ำเปล่า
เออ
ม
ช่วยได้
เดี๋ยว
ก็
จริง
กลับไปกินเลยค่ะ
เป็นเคล็ดลับนะกลับไปกินเลย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวจัดรายการเสร็จดื่มเลยค่ะ
สงสัยผมต้องกินเป็น
แต่เธอบอกว่าให้จิบนะคะไม่ใช่กระดก
อ๋อเหรอ
อ๋
อะไรนะคะจิบ
ผมต้องกิน
อ
ตลอดเลยเนาะ
กินหลายๆลิตรหน่อยนะครับ
อืมนั่นน่ะสิฮะ
<laughs> โอเคค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่อง อาร์ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ